HEY TRAFFIC ติดไม่ติดก็ทักมา
สวัสดีค่ะ เป็นไง เป็นอะไรเนี่ย เป็นอะไร
บุคคลที่ทุกท่านรอคอย
เขามาแล้วค่ะ
มาแล้วครับมาพร้อมกับเสียงวิ่งว่ำวับวับวับแวบแบบนี้
อ่า นั่น
ส่งสัญญาณว่าทุก สิบห้านาฬิกาจันทร์ถึงศุกร์เราจะได้พบกับรายการ Hey Traffic ครับติดไม่ติดก็ทักเข้ามาได้นะครับ
อ่า ใช่ไม่เพิ่มเสาร์อาทิตย์ใช่ไหม
สวัสดี ยังไม่เพิ่มครับผมสวัสดีคุณครูรัศมิมานสวัสดีคุณผู้ฟังคุณผู้ชมจสร้อยทุกๆท่านครับในหลากหลายช่องทางอีกเช่นเคยครับทางโซเชียลมีเดียของเราไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook Live ใน
ค่ะ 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 อืม
TikTok และก็ใน YouTube Live รวมไปถึง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อย
ค่ะ
ด้วยครับผม
อืม หลายคนเข้ามารอคุณแล้วนะเนี่ยเนี่ย
เมื่อไหร่ผลสอบจะออกครู
สอบอะไร
อ้าว
คุณ <chuckles> แหม
เป็นคุณครูไม่ใช่เหรอเห็นนักเรียนเขาปิดเทอมจนจะเปิดเทอมกันอยู่แล้วเนี่ย
นั่นน่ะสิ ใช่ไหม <chuckles>
อยากให้ครูประกาศผลสอบไวๆ
โอ้โห ตั้งแต่จัดรายการกับคุณเนี่ย สอนอะไรใครเขาไม่ได้แล้วไม่มีใครเขาเชื่อถือแล้ว <laughs> มันจบแล้วคุณ <chuckles> เออ <chuckles> เออ
หมดความน่าเชื่อถือไปเยอะเลยนะคะ จะบอกว่าไม่อยากได้ที่หนึ่งนะครู
อืม
อืมเพราะอยากเป็นที่เดียวในใจครูได้ปะล่ะ
อ่ะ นี่นะ มุกมารับไม่ค่อยทัน แต่ถ้าเพชรพลอยมาเนี่ยรับหมด
อะไรของครู อะไร
<laughs> ก็คุณชอบยิงมุกอะ คุณชอบปล่อยมุกมา
อ้าวเหรอ อ่ะทักทายหลายๆท่านครับผมใน Facebook Live นะครับคุณกระปุกแดงน้องอุ่นใจบอกว่าสวัสดียามบ่ายค่ะคุณเสมาและคุณครูไก่
ค่ะ
สมุทรปราการสามสิบสามองศาค่ะโอ้ร้อนอีกเช่นเคยนะครับแล้วก็ใน
อืม ค่ะ
YouTube Live ของเราคึกคืนกันมากนะครับขอบคุณคุณกัญญามากครับมาก่อนเวลาอีกอ่ะบอกว่าส่งกำลังใจให้คุณครูด้วยนะ
ค่ะ ค่ะ อืมเห็นไหม เห็นไหม ใครๆเขาก็รู้
อืม
ต้องมาช่วยดิฉันค่ะ <chuckles>
<laughs> แล้วก็บอกว่ารอคุณเสมาคิดถึงคิดถึงคิดถึงเหมือนกันเจอกันจันทร์ถึงศุกร์ยังไม่หายคิดถึงอีกหรอ
ใช่เราควรเพิ่มเสาร์อาทิตย์นะคะ จะได้หายคิดถึงกันไปเลย
โอ้
<chuckles> ค่ะ
สวัสดีคุณวันบางรักครับบอกว่าสีลมบางรักฝนตกเป็นละอองแดดออกแล้วค่ะขอบคุณครับผมสวัสดีคุณพักเคอินครับสวัสดีคุณเสวิชิต้าครับสวัสดีคุณสุนทรครับสวัสดีคุณเจษฎาครับสวัสดีคุณนลิศครับบอกว่าเสียงไม่ออกจาก
อ่า ค่ะ
YouTube หรอ
เออ ได้ยินไหมอ่ะ
อ้าว
ได้ยินไหมอ๋อออกแล้ว
ใน YouTube เสียงออกไหมครับ
มาแล้วมาแล้ว
ฮัลโหลฮัลโหล test หนึ่ง สอง สาม สี่ใน YouTube ว่าไง
อ่า อ่า
ฮัลโหลได้ยินไหม
อ่ามา อืมนะ
อืมเขาบอกออกแล้วออกแล้ว
ออกแล้ว ออกแล้ว
อีกเครื่องไม่รู้เป็นอะไรอ๋อโทรศัพท์คุณเสียนะสิ
อ่า
พี่เบนโทรศัพท์พี่เบนนะเสียนะอย่ามาโทษระบบนะ
<chuckles> ไม่ <chuckles>
เออโทรศัพท์เสียเองนะสวัสดีคุณสุรินทร์ด้วยนะครับบอกว่าแซงอ่านทั้งหล่อและสวยครับ
อ่า
อืมสวัสดีคุณชูเกียรติครับผมอ่าเขา
ค่ะ
feedback มาแล้วบอกว่าเสียงออกแล้วนะ
ได้ได้ ได้ยินค่ะ
อืมคุณชูเกียรติบอกว่าสวัสดีดีเจครูไก่รัศมีมานเสมากงยู
ค่ะ
HEY TRAFFIC ทุกท่านที่จสร้อยครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีคุณอนุวัฒน์ครับบอกว่าดีเสมาครับดีครับพี่อนุวัฒน์ครับผม
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีคุณไฟแช็กหรอใช้ชื่อว่าไฟแช็กสวัสดีครับเพิ่งเห็นเจ้าของเสียง
อา เป็นยังไงล่ะคะ
เป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะระบายความรู้สึกได้นะคะ
หลังจากที่ได้เห็น ใช่ครับระบายมาเลยครับผม
<chuckles> ระบายออกมา
ผมยินดีครับผมยินดีที่จะรับไว้ครับผมยินดีที่จะรองรับทุกๆท่านอยู่แล้วนะฮะบอกมาได้นะว่าพอเห็นหน้าตาแล้วเป็นไงพี่วันบอกว่าออกค่ะเสียงภาพชัดเจนดีค่ะอืมทีวีหลายท่านจอใหญ่มาก
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
นะเขาบอกว่าหางเสียงสะบัดแรงมาก
ค่ะ <chuckles>
<laughs>
มารอดูจะได้เห็นเสมาชัดๆ รอกันมานานนะคะไม่ยอมเปิดหน้าเปิดตาสักทีนะ
ใช่ เปิดแล้วนี่ไง
อาใช่
เหลืออย่างเดียวคือเปิดใจ
นี่
รอรับคุณผู้ฟังเข้ามาอยู่นะ
อือฮือ
เข้ามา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 นะฮะอ่ะตอนนี้ฝนลงมาในหลายพื้นที่แล้วเดี๋ยวไปตรวจสอบเรดาร์กันก่อนดีกว่าไหมครับคุณครูครับ
อ้อนเสีย <chuckles> อา ค่ะ ไปดูว่าเป็นยังไง
สิบห้านาฬิกาที่ผ่านมาเอาเรดาร์มาสิ
อืม
พูดถึงเรดาร์ฉันจะรายงานเออดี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 น้องปฏิภาณอีกละ
อา ค่ะ
อืมช่วงนี้น้องเขาไม่ค่อยเต็มร้อยเท่าไหร่น้องเขาอะไรของเขาก็ไม่รู้
โทษไปเรื่อย
เมื่อกี้ก็เดินเข้ามาระบายในห้องส่งผมเข้ามาพูดให้ผมฟังอะไรของเขาก็ไม่รู้อืมช่วงนี้เขาปัญหาเขาลุมเล้าอยู่
ค่ะ อืม เหรอ คุณเป็นที่ปรึกษาที่ดีได้ด้วยใช่ไหม?
ก็บางครั้ง
น้องเขามั่นใจเนาะที่มาเออ <chuckles>
บางครั้ง อืมคุณครูกำลังจะบอกว่าน้องเอ้ยปรึกษาผิดคนละจ้า
นั่นน่ะ <chuckles> นั่นน่ะสิ่งที่จะพยายามจะบอก <chuckles>
อ่ะ สิบห้านาฬิกาที่ผ่านมาครับมีฝนเล็กน้อยถึงปานกลางที่เขตบางเขนจตุจักรบางซื่อบางพลัดดุสิตพญาไทเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้แนวโน้มคงที่ครับปริมาณฝนรวมสามชั่วโมงสูงสุดอยู่ที่เขตบางแคครับสี่สิบมิลลิเมตร
อืม ค่ะ
แล้วดูตอนนี้ก็ยังมีกลุ่มฝนอยู่นะ
ใช่ ๆยังมีอยู่หลายเขต
อืม
ตั้งแต่ช่วงหลังเที่ยงมาแล้ววันนี้นะ ฝนมาเร็วนะคะ
ครับ ก็เสมามาไงก็เลยสมฉายาไง
อา ค่ะใช่ไหมเออ
อืมน้องใจลอยอ๋อโปรดิวเซอร์ฟ้องมา
อ๋อ
น้องปฏิภาณใจลอยคุณผู้ฟังคุณผู้ชมเขาใจลอยเขาเขามาบ่นให้ผมฟังนี่ไม่อยากจะบอกใครเลยนะอันนี้คุยกันสองคนกับคุณครูแล้วกัน
เออ เออเนาะ อะ
ในฐานะลูกศิษย์จะเล่าให้ครูฟังขอที่ปรึกษาหน่อยขอระบายนิดนึงนะก่อนที่จะไปดูการจราจรกันนะน้องเขาบอกว่าเวลาเขาคุยเขาก็คุยคนเดียวแล้วเขาก็ส่งข้อความไปก็พูดคุยกันตามปกตินั่นแหละแต่พอวันหนึ่ง
ฮะ ค่ะ อืม
ทางน้องอีกคนนึงเขาไม่ตอบข้อความ
โอ้โฮ
เขาไม่อ่านไลน์
ค่ะ
แล้วเขาก็บอกมาคำนึงว่าเขารักนะแต่เขาไม่ลีด
อื้อฮือ
อืม
ไม่มีใครรู้เลยเนาะเรื่องนี้อะน้องอุตส่าห์ไปปรึกษาคุณเนี่ย
ใช่ไม่มีใครรู้เลย ใช่เขาปรึกษากันสองคนไม่เงียบเงียบนะแล้วเขาก็บอกพี่อย่าไปบอกใครนะผมแบบรู้สึกแบบท้อแท้ในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยไม่มีใครรู้เลยนะนี่บอกครูไก่แค่สองคนคุยกันแค่สองคนเอง
เออ ๆ นะเออ ใช่ๆ เออ <chuckles> นั่นแหละ อา ทีนี้ทุกคนก็จะ
อืม
อ่า จำไว้เลยนะคะ มีอะไรก็อย่าเดินเฉียดไปแถว
ใช่
ๆ ตรงเสมานะ
เสมารู้โลกรู้
ถ้าจะปรึกษา รู้ทั้งโลก <chuckles>
<laughs> ผู้ชายอะไรก็ไม่รู้อกหักวันละสามครั้ง
เออ
อืมทานข้าวแล้วก็อกหักทานข้าวแล้วก็อกหักอืมหลังอาหารสามเวลาเลย
<chuckles> ค่ะ อะ
พี่บอกแล้วว่าอย่าเจ้าชู้ให้เหมือนพี่เหมือนพี่ดูพี่เป็นไอดอลไว้พี่ไม่เคยเจ้าชู้เลยรู้ไหมปฏิภาณเธอต้องทำตามที่พี่บอกนะอย่าเจ้าชู้มันไม่ดีหรอกสวัสดี
จ้ะ กล้ามาก <chuckles> เดี๋ยวคุณ ภาพกับเสียงมันเริ่มไม่ไปด้วยกันแล้ว กลับมาเออกลับมาก่อน
เอาเหรอมันดีเลยเหรอ
กลับมาก่อน
คุณพระเคอินบอกว่าดีเจเสมาตอนนี้พหลโยธินหน้าโรงพยาบาลราชวิถีสองหน้าแมคโครรังสิตรถวิ่งสบายๆทั้งสองฝั่งอากาศคลึ้มๆค่ะขอบคุณมากครับสำหรับข้อมูล
อืม ค่ะ
คุณเบนลิตครับบอกว่าบางนาสีเอี่ยมศรีนครินทร์อุดมสุขไม่เห็นจะมีฝนเลยแดดเปรี้ยง แดดเปรี้ยงกว่าฟ้าผ่าอีกอ๋อ
อ๋อ เออ
งงไหม
นั่นน่ะสิ
งงไหมคุณผู้ฟังคุณผู้ชมงงไหม
แดดเปรี้ยงกว่าฟ้าผ่าเปรี้ยงไงคุณเปรี้ยงไงเปรี้ยงเปรี้ยงกว่าฟ้าผ่า
อ๋อ อ๋อแดดเปรี้ยงไงฟ้าผ่าแดดเปรี้ยงอืม
อ่าค่ะ อ่ะมีถามมาแถว <laughs> คุณนี่
ไม่น่าเลย ถามมาว่าอะไรครับ
ถามมาแถวราชดำเนินเปิดถนนหรือยัง
น่าจะยังนะช่วงเวลาเนี้ยลาดดำเนินนอกใช่ไหมที่ก่อนหน้านี้เขามีปิดการจราจรอยู่ตอนนี้ดูจากในแผนที่เขาก็ยังปิดอยู่นะ
รถติดหรือเปล่า อ่า ใช่ ใช่ อ๋อ
ก็มีชะลอตัวนะบริเวณจุดที่เจ้าหน้าที่เขาปัดรถนะ
ค่ะ
ทางฝั่งของนครสวรรค์มุ่งหน้าไปนางเลิ้งนะครับก็ยังเคลื่อนตัวได้ช้าแล้วก็ด้านของพิษณุโลกจากนางเลิ้งที่จะมุ่งหน้ามายมราชก็ยังเคลื่อนตัวได้ช้าเช่นเดียวกัน
ค่ะ อืม
แล้วก็หลานหลวงอันนี้เป็นเพียงแค่ปริมาณรถเยอะแต่ก็ยังเคลื่อนตัวตามกันไปได้นะครับช่วงสะพานขาวช่วงบริเวณแยกหลานหลวงส่วนด้านของราชดำเนินกลางช่วงเวลานี้ไม่ค่อยจะมีปัญหานะครับช่วงอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยช่วงแยกคอกบัวเชิงทางขึ้นปิ่นเกล้าก็ยังใช้การได้อยู่ทั้งไปทั้งกลับเชิงทางลงสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้า
ค่ะ อืม
ฝั่งขาออกเนี่ยนะครับจะมีชะลอตัวมุ่งหน้าไปทางด้านของหน้าห้างส่วนฝั่งกลับกันยังเคลื่อนตัวได้ด้านของสะพานพระรามแปดไปจปรวิสุทธิกษัตริย์ยังใช้การได้ทั้งไปทั้งกลับครับ
อืม ขยับมาแถววัดแขกได้ไหมคุณตอนนี้เป็นยังไงบ้างเนี่ย
เดี๋ยวก่อนที่จะไปวัดแขกมีสายจากคุณบอยหนองแขมมาครับคุณครูครับ
สีลม อ๋อ โอเคโอเค
อืม
อ่ะ ไปไปคุยกับคุณบอยกัน
เดี๋ยวไปติดตามกันก่อน
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับคุณบอย
ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ครับตอนนี้สีลมเป็นไงบ้างครับ
ตอนนี้สีลมตั้งจุดกองอำนวยการกู้ชีพเฉพาะกิจวัดแขกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เกี่ยวกับทีมปฐมพยาบาล
อืม
ครับ
ค่ะ
ทั้งหมดสี่ถนนทั้งสี่ด้านนะครับ ที่จะมีขบวน
ครับ
เราจะมีการจุดจอดของรถนอพยาบาลและรถ ambulance
ครับ
แต่ละจุดนะครับ แต่ละจุดตอนนี้เมื่อสักชั่วโมงที่ผ่านมาฝนได้เทลงมา
อืม
ครับ
ระดับห้าแน่นๆเลยฮะฝนตก
โอ้โฮ
อืม
ค่ะ
น้ำท่วม แล้วตอนนี้หยุดและหยุด
โอ้ ครับ
ค่ะ
แล้วก็น้ำรอการระบาย
อืม
ค่ะ
ตอนนี้ก็กลับมาคึกคักบนถนน ตอนนี้ช่วงบริเวณถนนหน้าวัดแขกอ่าถนนสาทรไอ้ถนน
สีลม
อ่าสีลมสีลมขาเข้าตรงนี้รถการจราจรแน่นมากครับ
ครับ
อืม
อืม
แน่นเต็มเต็มจากแยกสาแดงมาตรงถึงหน้าวัดแขกใช้ระยะเวลาประมาณหนึ่งชั่วโมง
โอ้
โอ้โฮ
แน่นนิ่งๆแน่นนิ่งๆครับคนกลับกันนั้นรถโล่ง
แสดงว่ารถนี่เต็มพื้นที่เลยเหรอครับคุณบอย
รถเต็มเต็มพื้นที่ครับเพราะมีประชาชนที่จัดตั้งบูธจัดตั้งที่รอรับองค์พระแม่
อืม
นะครับทั้งสองข้างทางแล้วก็มีรถจอดด้วยทำให้เราตัวฝนตกและรถติดด้วยครับ
อืม อื
อืม ค่ะ
ม
ช่วงนี้มีการคลี่คลายเล็กน้อยมีเจ้าที่อยู่แล้วบริเวณโดยรอบตอนนี้ก็ยังยังเคลื่อนตัวได้ดีครับมีแต่การจราจรหน้าวัดแขกที่เดียว
อืม
ที่ติดติดอยู่ครับ
งานจะเริ่มกี่โมงครับคุณบอยครับ
งานเริ่มตามกำหนดการนั้นปิดถนนประมาณ สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น.ครับ
อืม
แต่ละเส้นจะปิดไม่เหมือนกันปิดไม่เข้ากัน
ค่ะ
ครับ
อืม ค่ะ
ครับผมผมได้ส่งรายละเอียดไปให้แล้ว
เมื่อ ได้ เมื่อกี้บอกว่ามีน้ำขังด้วย มีจุดไหนบ้างอะคะคุณบอย
บริเวณถนนแยกเดโช
ค่ะ
มาจนถึงหน้าวัดแขกบริเวณช่องเลนซ้าย
อืม
อืม
น้ำรอการระบายครับแต่เราก็ระบายทันครับไม่ท่วมมากเกินไป
ค่ะ อืม
อืม
ไม่มีปัญหาไม่ไม่มีปัญหาผลกระทบต่อประชาชนที่ มาตั้งรอรับขบวนพระองค์แม่ครับ
อืมค่ะ
แล้วฝั่งสาทรเหนือนี่เริ่มติดหรือยังครับคุณบอย
สาทรเหนือเริ่มขยับได้ครับขยับได้เป็นช่วง
อืม อืมครับ
ค่ะ
ๆครับผมไปตามกันได้ช่วงๆครับ
ครับงานจะเริ่มช่วงห้าโมงเย็นจนถึงประมาณสักกี่โมงครับ
เราจะปิด ห้าโมงห้าโมงเย็นจะปิดถนนห้าโมงเย็นนี่ปิดถนน
อืม ค่ะ
ขบวนแห่ขบวนแรกจะออกจากวัด สิบเก้าจุดสามศูนย์ น
อืมค่ะ
ขบวนแรกนะฮะ
ครับ
ค่ะ
จะออก สิบเก้าจุดสามศูนย์ นแล้วก็ไล่ตามลำดับไปเป็นขบวน
อืม
พอถึงเวลานั้นเดี๋ยวผมจะแจ้งรายละเอียดให้เข้าให้เป็นระยะครับ
พอออกจากวัดมาแล้วก็ไปเลี้ยวขวาป่ะครับไปสีลมมุ่งหน้า
อืม
เลี้ยวเลี้ยวขวา
ไปแยกนาราลมใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
แล้วก็เข้านราธิวาสราชนครินทร์
เข้าใช่ครับถูกต้องแล้วก็เข้าวัดสีลม
แล้วก็มาสาทรเหนือ
สาทรเหนือ
อ่าแล้วก็
อืม
เราวิ่งมาเข้า
ครับ
สุรศักดิ์ใช่ไหม
เข้าสุรศักดิ์
อืม
อืม
เข้าสุรศักดิ์วนกลับมา
อืม
ครับ
ครับผม
ค่ะ
อื
ค่ะเพราะงั้นในแต่ละช่วงก็จะเป็น
มครับ
อ่า ช่วงเวลา ช่วงเวลาไล่ๆกันไป
อืม
ช่วงช่วงเวลาเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวผมดูให้เลย
ปิด ช่วงเวลาตอนนี้ที่ส่งมา
ช่วงเวลาในการปิดจราจรในช่วง
อ่า ค่ะ
ช่วงบริเวณด้านหน้า นะฮะด้านหน้าก็จะมีช่วงเวลาหน้าวัดจะปิดตั้งแต่ สิบเจ็ดจุดศูนย์ นจนถึง ศูนย์ ศูนย์สองจุดศูนย์ นนะครับด้านถนนสีลม
อืม ค่ะ
ครับ
แล้วก็โซนโซนนราธิวาส จะปิดการจราจรตั้งแต่ สิบเก้าจุดศูนย์ นจนถึง ห้าทุ่ม ยี่สิบสามจุดศูนย์
ค่ะ
น
ครับ
ค่ะ
แล้วก็หน้าถนนถนนสาทรเหนือ ขาขาเข้าขา
ค่ะ
ครับ
เข้าจากซอยสาทรมามุ่งหน้าพระรามสี่จะปิดตั้งแต่ ตรงแยกสุรศักดิ์นะฮะปิดเวลา
ค่ะ
ยี่สิบจุดศูนย์ศูนย์ นจนถึง ยี่สิบสี่จุดศูนย์ น
ค่ะ
อืม
โดยประมาณ แล้วก็ด้านหน้าด้านด้านหน้าสนอันยาวสุรศักดิ์ถนนสุรศักดิ์จะปิดการจราจรตรง
ค่ะ
ยี่สิบหนึ่งจุดศูนย์ นจนถึง ศูนย์หนึ่งจุดศูนย์ นครับ
อืม
อืม
เราจะปิดแต่ละช่วงไม่เข้ากัน
ครับ
ช่วงที่เรารถปิดช่วงขบวนแรกก่อนที่เหลือเราจะให้รถประชาชนได้ผ่านไปก่อน
อืม
เพื่อการจราจรไปก่อนแล้วถึงขบวนใกล้ถึงแล้วเราถึงจะปิดครับ
อืม
ตามเวลา
ค่ะ โอ้แต่ตอนนี้รถยาว
ครับ
ครับผม
แล้วล่ะ ที่เห็นเริ่มติดแล้ว
ยาว
ค่ะ
ยาวครับยาวครับ
อืม
ครับ
ค่ะ
ได้ครับยังไงขอบคุณมากครับคุณบอยที่เพิ่มเติมให้เป็นระยะเลย
ครับผม ได้ครับ
ขอบคุณ
ได้ครับเดี๋ยวเพิ่มเติมให้เป็นระยะเป็นช่วงๆไปครับ
ได้ครับ
ขอบคุณมาก
เป็น
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ชั่วโมงต่อชั่วโมงครับขอบคุณครับครับสวัสดีครับ
ได้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอบคุณคุณบอยหนองแขมด้วยนะครับเป็นเจ้าหน้าที่ศูนย์บรรเทาภัย
ค่ะ
ภูมินทร์นะครับก็
อืม
ตั้งจุดไว้ละนะฮะอยู่ที่บริเวณช่วงด้านหลังวัดแขกนั่นเองนะครับตอนนี้ก็เห็นบอกว่าสีลมติดขัดแล้วนะครับฝั่งที่มาจากแยกนารารมจะมุ่งหน้ามาใต้ทางด่วนนะครับแล้วก็แนะนำให้หลีกเลี่ยงตั้งแต่ช่วง
ค่ะ อืม ค่ะ
สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปเลยนะครับ
อืม
สีลมฝั่งขาเข้านราธิวาสราชนครินทร์ฝั่งขาเข้านะครับรวมไปถึงด้านของสาทรเหนือแล้วก็ถนนสุรศักดิ์ด้วย
ค่ะ
ตอนนี้ล่าสุดด้านบนสะพานตากสิน
ยาวแล้วนะน่ะ ค่ะ
ติดแล้วนะครับเนี่ยท้ายนี่อยู่ถนนกรุงธนบุรีมุ่งหน้ามาทางด้านของแยกสุรศักดิ์นะครับยังเคลื่อนตัวได้ช้าแล้วก็มีท้ายแถวสะสมก่อนถึงเชิงทางขึ้นสะพานตากสินนะครับก็จะเจอท้ายแถวแล้วส่วนสาทรใต้เองก็เริ่มชะลอตัวเหมือนกันครับมุ่งหน้ามาแยกนรินทร์หน้าเซนหลุยจนไปถึงแยกสุรศักดิ์หลังจากผ่านพ้นแยกสุรศักดิ์ขึ้นสะพานตากสินไป ขาออกเนี่ยยังใช้การได้ดีนะครับ มุ่งหน้าไปถนนกรุงธนบุรีไปแยกตากสินเนี่ยยังคล่องตัวอยู่ ทางฝั่งเจริญกรุงเองก็เริ่มหนาแน่นครับ ผ่านพ้นแยกตรอกจันทร์มุ่งหน้ามาทางด้านของใต้สะพานตากสิน เริ่มเคลื่อนตัวได้ช้าแล้วเช่นเดียวกันครับ
อืมค่ะก็ตรงนี้หลายเส้นทางที่เชื่อมต่อหรือว่าต่อเนื่องยังไงอันนี้อาจจะส่งผลกระทบด้วยเหมือนกันนะอย่างเมื่อสักครู่นี้เส้นเจริญกรุงตอนนี้ก็เริ่มเริ่มรถเยอะละ
อืม ใช่ ใช่ แล้วก็ทางฝั่งของพระรามสี่ก็จะเห็นได้ว่าเริ่มมีชะลอตัวเหมือนกันนะครับ
อ่า
ศาลาแดงวิทยุนะครับ
ค่ะ
ฝั่งที่มาจากคลองเตยก็มีชะลอตัวแถวใต้ทางด่วน มุ่งหน้าแยกวิทยุต่อเนื่องไปศาลาแดงมุ่งหน้าไปทางด้านของสามย่าน ก็เริ่มมีปริมาณรถเพิ่มมากขึ้นแล้ว
ค่ะ
ครับ
ไปอีกจุดหนึ่งเมื่อกี้มีอุบัติเหตุที่แจ้งมาเอกชัยบางบอนเดี๋ยวไปที่คุณสุพลนะคะ
อืม ครับ ครับ
ค่ะคุณสุพลสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสุพลครับเอาเอาย้อนนะพอดีอ่าเมื่อกี้ผมมาจากบางบอนก็ฝนตกหนักเนาะมาถึง
ครับ
ค่ะ
แถวอ่าบางบอนสามสี่นี่ก็แดดจ้าแล้ว
อืม
อืม
เออแล้วพอดีเขาเข้าสมุทรสาครพอดีผมจะกลับบ้านยูเทิร์นตรงที่เลยวัดโพแจ้เนาะ
ครับ
ค่ะ
เลยตมเขาเรียกว่าตรวจคนเข้าเมืองของสมุทรสาคร
ครับ
ยูเทิร์นเสร็จปุ๊บผมมองขวาเอ้า ตลาดทองอ่าสามขาเข้ากรุงเทพ
อืม
ก่อนถึงวัดโพแจ้เนาะ
ครับ
มีอุบัติเหตุนี้รถกระบะผมไม่แน่ใจว่า มันเฉี่ยวชนหรือว่าข้ามเกาะหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่า
อืม
อืม
เอาตูดหันเข้ากำแพงแต่หน้าออกมาทางถนนแต่ไม่รู้ว่าอุบัติเหตุตรงนี้มันเกิดจาก
ครับ
อื้อฮือ
จุดอะไรผมไม่แน่ใจนะตรงนี้
อืม
ค่ะ
มีคนเจ็บไหมครับคุณสุพล
อันก็ไม่แน่ใจพอดีผมก็พอดีไม่ได้อยู่เหตุการณ์นะเพราะว่าพอดีเห็นมีตำรวจอยู่แต่เห็นก็มีคนเรียกไทยมุงก็มีหลายคนอยู่เหมือนกัน
ครับ ครับ
ขาเข้ากรุงเทพเนาะก่อนถึงไอ้ตรงนี้เอ่อ เขาเรียกซอยบ่อดินที่สามารถทะลุออกไปทางเพชรเกษมได้ไอ้ตรงนี้
ครับ
อืม
นะแล้วก็ก่อนถึงวัดโพแจ้นะฮะ
ค่ะ
อืมเดี๋ยวยังไงประสานงานให้เลยครับผม
ไอ้ตรงนี้ก็คือ
ค่ะ
โอ้ดีดีเฮ้ยขอบคุณมากครับผมพอดีเมื่อกี้ผมมาก็ทางพระรามสองให้ตกหนักมากเลยเนี่ย
อืมหยุดหรือยังอะ
ครับ
แต่ว่าไม่ไม่ละ
คะ
อ่าเมื่อกี้ตอนผมไปเนี่ยมันตกหนัก
อ๋อเลยมาแล้วใช่ไหมอืม
แล้วก็พอดีไปซื้อของอ่าซื้อของที่บางบอนเสร็จจากบางบอนก็กลับบ้านสมุทรสาคร
ค่ะ
อ่าวิ่งเอกชัยก็คือดีดีกว่าถนนพระรามสองนะ
อืม
พระรามสองนี่ตกหนักมากยอมรับ
ครับ อืม
ค่ะ
จริง
มี
ได้
ๆนะ
มีมีน้ำขังบ้างไหมคะในเส้นที่คุณสุพลวิ่งไปเนี่ย
อ๋อพระรามสองเอ่อพระรามสองในหนักเลยแต่ว่าเอกชัยไม่มีครับผม
ค่ะ อืมค่ะได้ได้
อืม เดินทางปลอดภัยครับคุณสุพลขอบคุณมากที่แจ้งเข้ามาเดี๋ยวตามต่อให้ครับ
ดีดี ครับเช่นกันครับคุณพี่คร
ขอบัคุณมากๆค่ะ
บสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ หลายท่านก็รายงานสภาพการจราจรเข้ามานะ อย่างคุณโรสนะ
ค่ะ
บอกว่าถนนคลองประปาเข้าเมืองทองรถติดมาก
โอ้
นะครับ
ค่ะ
คุณเปรมใจนะครับ บอกว่า ราชพฤกษ์ฝั่งขาออก บริเวณเดอะเซอร์เคิลรถติดหนักมากๆค่ะ ยาวจนเลยสะพานข้ามสวนผักไปแล้ว
ค่ะ อืม
เดี๋ยวไปดูที่ราชพฤกษ์กันหน่อยนะครับ ช่วงเวลานี้ โอ้ติดยาวเลยครับราชพฤกษ์เนี่ย
ยาวอะยาวมาก
เขามีแนวก่อสร้างใช่ไหมคุณรัศมีมานข้ามคลองมหาสวัสดิ์นะ
อืมอาใช่ๆๆ ค่ะ
ก็ยังส่งผลกระทบเรื่องการจราจรอยู่ไม่ว่าจะเป็นฝั่งขาออกเองท้ายก็ยาวอย่างที่คุณเปรมใจให้ข้อมูลไว้ฝั่งขาเข้าท้ายก็ยาวครับอยู่ก่อนถึงเชิงทางลงอุโมงค์ประขุนกอง
อืม อืม
หัวแถวเนี่ยอยู่บริเวณช่วงข้ามคลองมหาสวัสดิ์นะอาจจะเลยไปสักนิดนึงสำหรับฝั่งขาออกนะครับบริเวณจุดแนวก่อสร้างถ้าผ่านพ้นจุดนี้ไปทั้งฝั่งขาเข้าและฝั่งขาออกเนี่ยจะเริ่มใช้การได้ดีขึ้น
ค่ะ
ถ้าจะหลีกเลี่ยงไปใช้กาญจนาภิเษกก็ดูจะหนาแน่นเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าพอหลายๆท่านทราบ ว่าราชพฤกษ์เนี่ยจะเริ่มติดหนักในช่วงเย็นๆเนี่ย
อืม
ก็จะใช้กาญจนาภิเษกฝั่งตะวันตกแต่ก็ชะลอตัวนะก่อนถึงต่างระดับฉิมพลีนะครับช่วงเวลานี้ก็ดูตามแผนที่กันพร้อมๆกันเลยก็จะเห็นได้ว่ามีปริมาณรถเนี่ยมากแล้วมุ่งหน้าไปทางด้านของต่างระดับฉิมพลีต่อเนื่องมาทางด้านของวัดศรีประวัติก็ชะลอตัวแล้วเช่นเดียวกันส่วนฝั่งขาเข้าจะหนาแน่นก่อนถึงต่างระดับบางคูเวียงที่ตัดกับถนนนครอินทร์พอผ่านพ้นช่วงต่างระดับฉิมพลีเข้ามาก็จะมีสะสมอีกครั้งหนึ่งผ่านพ้นบางแวกนะครับมุ่งหน้ามาทางด้านของเพชรเกษมต่อเนื่องมาเอกชัยโซนนี้ก็เคลื่อนตัวได้ช้านะมีท้ายแถวเริ่มสะสมแล้วเช่นเดียวกันครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ไอ้สาย เก้า นี่เห็นติดมาตั้งแต่ช่วงบ่าย ๆ แล้ว ตรงเนี้ยยาวเลยล่ะ
อืม ครับ
ค่ะ
ยังไงก็เผื่อเวลาการเดินทางด้วยนะใครที่ใช้อยู่รอบนอกนะครับเป็นวงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานครโซนฝั่งตะวันตก
อืม ค่ะ
นะครับคุณลูกหนูบอกว่าสวัสดีค่ะนนทบุรีฝนตกหนักมากค่ะ
อืม อา
อืม
มาแล้วฝนนะคะ
คุณนฤทธิ์บอกว่าอุดมสุขศรีนครินทร์เทพรัตน์ไม่เห็นติดเลยอยากรถติดอยากรถติด
อา
พี่มาสีลมเลยพี่นฤทธิ์พี่มาสีลมเลยตอนเนี้ย
ย้ายบ้าน <chuckles> ย้ายบ้านเหรอ <chuckles> เออ
ลักษณะจะเหงาไงพี่นักเดินทางของเราเหงานะฮะอยู่บ้านแบบเบื่อๆก็ขับออกมาหาจุดรถติดเล่นๆจะได้เพื่อนเยอะอะไรอย่างนี้ผมแนะนำสีลมเลยนะถ้าพี่อยากรถติดอะมาเลยมาเลยช่วงเวลานี้นะ
เออ ใช่ <chuckles> อืม ค่ะ <chuckles>
สวัสดีคุณเดือนเพ็ญด้วยครับบอกว่าฟ้าเริ่มเปิดแล้วค่ะเอกชัยหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด อ่าเมื่อเช้ามีผู้ช่วยคุณสุชาติด้วยค่ะอ๋อมีน้องมารายงานสู่ข่าวจราจรใช่ไหม
ค่ะ อ๋อ ใช่ ๆส
ได้เข้ากับคุณครูไปแล้วนี่
เสียงหวาน ใช่
อืม
มีเสียงสาว ๆ มาบ้างนะคะ
แล้วยังไงเสียงเสียมาไม่หวานแล้วไงครู
ไม่หวานหรอก แต่แบบได้ยินเสียงแล้วมัน <chuckles> จะเพิ่งพูดเหรอเออ
มันทำไมมันจี๊ดใจหรือยังไง
จี๊ดใจกวน
เดี๋ยวไปจัดวันอังคารดีกว่าถ้าอย่างนั้นอ่ะเดี๋ยวไปคู่กับคุณครูดีกว่าเดี๋ยวไปจัดวันอังคาร
กวนไม่ไม่ต้องๆๆ <chuckles> ไม่ต้อง อยู่ อยู่วันพุธดีแล้ว ดิฉันฟังแล้วก็ โอ๊ย มีความสุขอะ <chuckles> เวลาคุณ
ถาม
เวลาคุณแบบว่า
ถามผม
เอ่อ พอ ๆ กันกับคุณวรยา อย่างเงี้ยโอ้โฮเขาแบบว่าเอาอยู่อะ
คุณถามผมไหม คุณถามผมไหมว่าผมมีความสุขไหมที่ผมได้ทำอ่ะคุณไม่ถามเลยนะคุณครูเนี่ย
<chuckles> ดีแล้วไงแหม
สองมาตรฐาน
ถือว่าคุณ คุณต้องทำให้คนอื่นเขามีความสุขเนี่ย ถือว่าน่ารักนะ เป็นคนดีนะคะ
นานๆจะชมสักทีหนึ่ง
ใช่
สวัสดีคุณแสนชัยครับบอกว่าสวัสดีครับคุณดีเจจสร้อยสวัสดีเช่นกันครับผมแล้วก็คุณระพีมาแล้วบอกว่าอยากขี้เรเหมือนน้องเสมา
อืม นี
ไม่ได้หรอก
่
<laughs> ฉันขี้เหร่ได้คนเดียว
เป็นได้คนเดียว อย่าเลียนแบบเลยแบบเนี้ย
<laughs> ใช่นะ
<chuckles>
คุณประพัฒน์พงศ์ครับบอกว่าถนนราชดำเนินนอกเปิดการจราจรหรือยังเอาเมื่อสักครู่รายงานไปแล้วนะบอกว่าการจราจรยังมี
อาม ค่ะ น่าจะยังนะใช่ไหม?
ยังยังเพราะว่าในแผนที่ยังขึ้นว่าปิดการจราจรอยู่เลยนะช่วงเวลานี้นะครับแต่ว่าทางฝั่งของนครสวรรค์มุ่งหน้านางเลิ้งเนี่ยดีขึ้นกว่าช่วงที่แล้วนะครับที่เรารายงานไปเมื่อช่วงต้นรายการ
อา ค่ะ
แต่ทางฝั่งพิษณุโลกมาจากนางเลิ้งเนี่ยยังชะลอตัวนะแล้วก็กรุงเกษมก็ดูเหมือนว่ามีปริมาณรถมากก็มีชะลอตัวเหมือนกันนะครับฝั่งกษัตริย์ศึกมุ่งหน้ามาสะพานขาวแล้วก็อีกด้านหนึ่งที่มาจากทางด้านของตัดกับราชดำเนินนอกเข้ามานครสวรรค์นี่ก็มีปริมาณรถมากเช่นเดียวกัน
อืม อืม ค่ะ ตรงจักรพรรดิพงษ์อะ ดิฉันเห็นตรงแถว
อืม
ๆ หน้าไปรษณีย์หลานหลวงตรงนั้นก็ยาวอยู่เหมือนกันนะมี
ก็ชะลอตัวนะมุ่งหน้าไปทางด้านของจปรก็ยังเคลื่อนตัวตามๆกันไปได้โดยตลอดนะครับแล้วก็ทางฝั่งวิสุทธิกษัตริย์พระรามแปดอะไรช่วงเวลานี้ยังพอเคลื่อนตัวได้อยู่ครับอ่ะก็ฝากไว้เป็นข้อมูลด้วยยังไงเผื่อเวลาการเดินทางด้วยนะครับแล้วก็เน้นย้ำเรื่องสีลมนะคุณผู้ฟังหลัง
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
สิบเจ็ดนาฬิกาถ้าใครไม่มีความจำเป็นจริงๆตอนนี้ก็แนะนำให้
ตอนนี้ก็ควรเลี่ยงแล้วล่ะ
อ่าตอนนี้ควรเลี่ยงเลยเพราะว่าบนสะพานตากสินเนี่ยติดแล้วก็ท้ายแถวเนี่ยอยู่ถนนกรุงธนบุรีนะครับดูจากแผนที่ก็จะเห็นได้ว่าท้ายแถวเนี่ยยังไม่ถึงเชิงทางขึ้นสะพานสมเด็จพระเจ้าตากสินเลยครับก็มีท้ายแถวสะสมเข้ามาแล้ว
อืม ค่ะ อืม
บางขุนนนท์ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอ่าคุณวันบางรักแนะนำคุณเบนนฤทธิ์มานะ
อืม ค่ะ
อยากรถติดยาวๆมาเลยค่ะสุรศักดิ์ศรีลมยินดีต้อนรับค่ะอ่ามาเลยค่ะ
<chuckles> อา <chuckles> อา มา <chuckles>
มาค่ะอุดมสุขศรีนครินทร์เทพรัตน์ไม่ติดเลยใช่ไหมคะมาเลยค่ะเข้าเมืองเลยค่ะมาสีลมค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
อยากรถติดใช่ไหมคะคุณเบน
ติดได้ยาว ๆ ถึงตี สอง เลยอะ ตรงเนี้ย <chuckles>
<laughs> และอย่าลืมนะติดไม่ติดก็ทักมานะครับให้ Traffic นะ
อา อะ ทักมาแล้ว ทักมาแล้ว มีคุณวศิน
ครับผม
อะ อยู่วิภาวดี สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณรักนิมาและคุณเสมานะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
เป็นไงคะ?
ผมจะแจ้งไอ้มีอุบัติเหตุนะครับ
ครับ
อือฮึ
ขาเข้านะครับของวิภาวดีนะครับ
ค่ะ
ครับ
ช่องคู่ขนานเลนซ้ายเนี่ยตรงแนวก่อสร้างจุดสังเกตก็คือตรงข้ามกับวัดเสมียนนารีครับตรงนั้นจะเป็นหน้าโชว์รูมมิตซูบิชินะครับรถ
ค่ะ
อืม
รถยนต์มิตซูนะครับ
ค่ะ
ครับ
จะเป็นรถเก๋งแล้วก็รถรถกระบะตู้ทึบนะครับเฉียวชนกันนะครับ
ครับ
อืม ค่ะ
แต่ว่าลักษณะเฉียวชนกันเล็กน้อยแต่ว่าท่าทางก็จะน่าจะรอประกันตรงนี้อยากจะให้ประสานให้เจ้าหน้าที่เนี่ยให้เรียกเขาขยับเข้าไปในซอยรอประกันนะครับเพราะว่าตรงนี้มันเป็นจุดคอขวดนะคุณชัย
อืม
อ
มานะครับ
อืม
า
อ่าเพราะว่ามันถนนมันจะสามเลนพอพอเจอเขาหนึ่งเลนก็เหลือแค่สองเลนเพราะตรงนี้จะเป็นจุดที่ว่าจะต้องอ่าทุกคนจะต้องเบี่ยงซ้ายเพื่อจะเข้าคู่ขนานเพื่อจะมาขึ้นราชวิภาครับครับ
ค่ะ
ครับอันนี้อันนี้อยู่ฝั่งถนนวิภาวดีรังสิตใช่ไหมครับ
มันก็เลยเป็นมันก็เลยเป็นจุดคอ อ่าใช่ครับถูกต้องครับ
ครับครับได้ได้เดี๋ยวยังไง
ค่ะ
ครับ
จะประสานงานท้องที่ให้ครับผม
อืม ได้ค่ะ
อ่าได้ครับก็เดี๋ยวฝากสภาพจราจรนิดนึงนะครับ
ได้ครับ
ค่ะ
ก็รถเนี่ยจะเริ่ม คู่ขนานเนี่ยเมื่อสักครู่ผมผ่านแยกบางเขนมานะครับใช้วิภาขาเข้าเนี่ยช่องทางด่วนนี่ก็จะชะลอตัวตรงแยกบางเขนนะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
พอชนไอ้คอขวดตรงแยกบางเขนมาแล้วเนี่ยช่องคู่ช่องทางด่วนก็จะเคลื่อนตัวได้ดีขึ้นนะครับ
ครับ
อืม
ส่วนช่องคู่ขนานเนี่ยนะครับจะเริ่มมีท้ายแถวเริ่มชะลอตัวตั้งแต่เลยด่านโทเวขาเข้ามานะครับครับ
อืม
ก็เลยพอก็สาเหตุจะเมื่อสักครู่ที่ผมแจ้งไปนะครับ
แถวนั้นมีฝนไหมครับ
ครับแต่ว่าผ่านพอผ่านรถจุดนี้มาแล้วอะไรครับผม
คุณวสินทร์แถวนั้นมีฝนไหมครับ ฝนตกไหม
ตอนนี้เนี่ยถนนยังเปียกเปียกบ้างเล็กน้อยครับแล้วก็มีละอองฝนนะครับ
อื
อืม
ม ครับ
ค่ะ
ครับแต่ว่ายังไม่ยังไม่ยังไม่ได้ตกจริงๆอย่างๆนะ
ผม
อืม
คุณเสมา
ครับผม
ครับ
ค่ะ
ได้ครับ
ครับแต่ว่าท้องฟ้าตอนนี้ก็เริ่มเท่าที่เท่าที่มองท้องฟ้าตอนนี้ก็เริ่มครึ้มมาแล้วนะครับ
อืม
นะครับเพราะการน้านี่ก่อนหน้านี้จะตกในเมืองแต่ตอนเมื่อประมาณสักประมาณสักบ่ายสองเศษๆผมวิ่งขาออกมาก็เออตอนนั้นก็ท้องฟ้าท้องฟ้าสว่างเลยนะครับ
อืม
ค่ะ
ครับ
แต่พอตอนนี้เริ่มเริ่มครึ้มแล้วนะคุณเสมานะครับ
ครับผม
ตอนนี้ก็พอผ่านจุดดังกล่าวมาแล้วเนี่ยก็ก็เคลื่อนตัวได้ดีขึ้นนะครับขณะ
อืม
ครับ
รายงานเนี่ยผมก็ขึ้นต่างระดับราชวิภานะครับ
ครับ
ค่ะ
เพื่อพุ่งหน้าไปทางวงสว่างนะครับผม
ครับ
อืม
ตรงนี้เนี่ยจะเริ่มมีท้ายแถวเริ่มชะลอตัวนะครับตั้งแต่โค้งขาขึ้นเลยนะคุณเส
อืม
ครับผม
มานะครับ ตอนนี้ก็คือเคลื่อนตัวได้ช้าสลับหยุดนิ่งนะครับ
อืม
ครับ
จะเดินทางไปถึงไหนอะครับ
ส่วนแล้ว ผมจะกลับไปนี่ครับจะกลับไปทางเพชรเกษมไปทางบางแคครับ
อ๋
โอ้
ครับ
อ ถ้าผ่านพ้นวงสว่างมาก็ดีขึ้นนะครับเนี่ย
ตอนนี้ผมก็กล่าวว่า ใช่ครับ
อืมครับ
ครับแล้วตอนนี้ตอนนี้ผมอยู่รัชวิภาบนรัชวิภาแล้วมองนี่มองไปวิภาขาออกวิภาขาออกก็ไป ชะลอตัวตั้งแต่พอเลยต่างระดับรัชวิภามานะครับ
ครับ
ที่จะมาทางตรงหน้าเสน่ห์นารีตอนนี้ก็เริ่มชะลอตัวแล้วนะครับตรงช่องทางหลังนี่ก็เริ่มแน่นแล้วนะครับรวมทั้งช่องทางคู่ขนานเลยนะครับผม
อืม ครับ ได้ครับเดี๋ยวยังไงรีบประสานงานเจ้าหน้าที่ให้นะครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับคุณ
อ่าได้ครับ
ขอบคุณ
วศินทร์
ครับครับ
ค่ะ
เดินทาง
ค่ะ
ครับเช่นกันครับสวัสดีครับ
ปลอดภัยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อามีอีกสายหนึ่งคุณชัยรัตน์ค่ะ สวัสดีค่ะคุณชัยรัตน์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณเสมาสวัสดีครับผู้ไก่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
คุณชัยรัตน์
สวัสดีพี่น้องประชาชนทุกทุกท่านด้วยครับผม
อา
ครับผม
ค่ะแจ้งวัฒนะใช่ไหม
ครับผมตอนนี้
เป็นไง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะผมหลงทางอยู่ ตอนนี้ผมอยู่หลังศูนย์ราชการ
อา
ครับ
ค่ะ
อ่าหลังศูนย์ราชการ เมื่อสักครู่มาจากรามอินทรากมสองนะ
อืม ครับ
จราจรเคลื่อนตัวได้ดี ขึ้นขึ้นยกระดับมาก็มองดูไปทางสะพานใหม่รถติดนะ
ครับผม
อืมค่ะ
แต่จริงๆมันเก่าแล้วล่ะเพราะว่านานแล้ว
ใช่ มันสร้างนานแล้วเนอะตรงสะพานใหม่อะเขาก็ยังเรียกสะพานใหม่สะพานใหม่กันอยู่นั่นน่ะอืม
ใช่ใช่ ก็เลย ใช่ใช่ผมก็เลยสะบัดขึ้นสะพานมา
เออ
อืม
ค่ะ
อ่าพอข้ามสะพานรัชวิภามาเอ้ยไม่ใช่รัชวิภาสิข้ามถนนวิภาวดี
ครับ
ค่ะ
หลักสี่เหรอ
อ่าข้ามถนนวิภาวดีมา
อืม
แล้วก็ มาตรงศูนย์ราชการแต่ว่าไปยังไม่ถึงหรอกผู้โดยสารบอกว่าพี่สะบัดซ้ายเลยก็เลยสะบัดซ้าย
อ๋อ ก็เลี้ยวเข้าในศูนย์ราชการ
เข้าตรงไปรษณีย์
อ่าครับ
อ่าเรามาด้านหลังมาด้านหลังตอนนี้ก็สะบัดซ้ายไปอีกทีก็ผ่านโรงแรมมิราเคิล
ครับ อืม
รู้สึกจะมีซ้อมดับเพลิง
ครับ
อ้อ
อ่าตอนนี้ถ่ายรูปกันใหญ่เลยโอ้โหทั้ง
อืม
สาวๆทั้งหนุ่มๆทั้งชุดดับเพลิง
อืม
อา
ซ้อมเสร็จยังไม่รู้นะนั่งเป็นแถวเลยว่าจะจอดถามกลัวเขาว่าเอา
อ๋อครับผม
เออ <chuckles>
ก็เลยตรงมาเรื่อยๆฝนก็ลงเม็ดนะ
ครับ
อืม
อ่าบรรยากาศแต่แต่ไม่กลัวฝนเลยกลัวฟ้าเหลี่ยมนะบางทีมันมีเหลี่ยมๆมาด้วยนะ
อืม
แคบ
อืม
แคบนะตอน
อา
ฟ้าเหลี่ยม
นี้ก็
ฟ้าเหลี่ยม
ฟ้าเหลี่ยมนี่คือฟ้าแลบใช่ไหมฮะ
<chuckles>
นั่นแหละอันเดียวกัน
อืมครับผม
อ๋อ <chuckles>
ฟ้าเหลี่ยมฟ้าเหลี่ยมก็คือเหมือนเทวดาข้างบนท่านถ่ายรูปกันนะนะ
ครับอ่ะไปต่อไปต่อไปต่อพี่อย่าหยุดอย่าหยุดไปต่อ
อ๋อ <chuckles>
อ่ะครับ
อา <chuckles>
ตอนนี้ก็ขณะรายงานก็มาถึงโรงพยาบาลโรงพยาบาลจุฬาภรณ์
ครับผม
อืม
อ่าตอนนี้ฝนหายแล้วแต่ว่าก็ลงเม็ดเปาะแปะเปาะแปะ
อืม
แต่แต่อารมณ์ดีนะหรือหรือจะสะบัดซ้ายไปศูนย์ราชการอีกทีเผื่อจะได้ผู้โดยสาร
ครับ
อา
ครับผม
คิดไปคิดมาไม่สะบัดดีกว่าตรงไปทางไอทีสแควร์ดีกว่า
อืม ครับผมอย่าสะบัดเยอะ
ค่ะ
จิตใจจะได้แข็ง
พี่ระวังกระดูกคอเคลื่อนนะ
อืม <chuckles>
นะ
ระวังกระดูกคอเคลื่อนสะบัดเยอะอ่ะพี่เป็นห่วง
สะบัดรถสิคอคอไม่ต้องสะบัดดิสะบัดแต่รถ
อ๋อ โอเคโอเค
อา
คุณเสมาไปสะบัดตามก็พอดีแหละได้กระดูกคอเคลื่อนพอดี
วันนั้นเคล็ดไปละทีดึงสะบัดตามพี่อ่ะเคล็ดไปละ วันนี้เพิ่งจะดีขึ้นเนี่ย
อ่าช่วงนี้ขาขึ้นนะพวกเราขาขึ้นก็ขึ้นขึ้นตลอดนะ
ใช่ใช่ขาขึ้นขึ้นมาก่ายหน้าผากแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
แต่ให้ตรงอย่าให้ตรงคอ
งานเยอะเหลือเกิน
โอ้งานเยอะผมก็งานเยอะเยอะบางทีเจอบางทีวิ่งมาผู้โดยสารรอเต็มเลยก็รับได้เจ้าเดียว
อืม อื
อืม
ม
นะ
ไม่เหมือนแท็กซี่ปากใต้สมัยก่อนนี่คือผู้โดยสารมาปุ๊บดิเขาไปสี่ที่เลยนะ
ค่ะ
อืม
โอ้
ผมเคยไปใต้สมัยก่อนจะเป็นรถเก๋งเก่าๆเป็นเป็นแท็กซี่นะ
ครับ
ขึ้นปุ๊บมาท่านเสมาไปลงไหนเอาครูไก่ไปลงไหนเ
อ่า แล้วก็ไปด้วย
อา
ขาก็จะเก็บที่เดียวเลย
กันใช่ไหมทางเดียวกันแล้วก็แวะจอดแวะส่งทีละคนอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ถูกต้องถูกต้อง
อา
อ่า
แท็กซี่หรือรถตู้เนี่ยพี่
แต่เขาไม่ไม่ขังรวมนะ
อืม
อ่าเขาไม่ขังรวมเหมือนแท็กซี่แท็กซี่หมอชิดนะ
ครับ
<chuckles>
อ่าแท็กซี่หมอชิดนี่สมัยก่อนนี่ขังรวมนะ
อืม
อืม
อา
ได้ได้ขอบคุณมากพี่ชัยรัตน์เวลาหมด
อา ขอบคุณค่ะ
ไม่ใช่รายงานรบกวนสมาชิกกับผู้ฟังมานานแล้วก็จบรายงานตรงไฟแดงถนนแจ้งวัฒนะตัดกับถนนเลอค้นรถ
พอดีเลย ครับผม
ขอบคุณและสวัสดีครับโอ้ยเหนื่อย
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
นะเอออ่ะขอบคุณพี่ชัยรัตน์ด้วยนะครับอ่าคุณพระเกอินเพิ่มเติมข้อมูลให้บอกว่าตอนนี้แดดเริ่มจ้าอีกแล้วค่ะย่านรังสิตคุณนิรุตบอกว่าคุณเสมาอย่าบ่นงานเยอะบอสฟังอยู่
เออเห็นไหม อืม อา ค่ะ นั่นไง
อุ๊ยตายแล้วจริงเหรอคุณนิรุตบอสฟังอยู่จริงๆเหรอ
อื้อฮื อ ใช่เหมือน เหมือนเผลอเลยอะ ไม่ได้ตั้งใจบ่นนะเนี่ยเผลอ
อุ๊ยเผลอเลอเผลอเลอทำไงดีหลุดปากแล้วเออหลุดปากออกไปแล้วเมื่อสักครู่นี้อ่ะนะพี่ชัยรัตน์เหนื่อยละผมก็เหนื่อยเหมือนกันเพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอตัว
เออ อา <chuckles> หมดเวลา อา
หมดเวลาแล้วนะขอบคุณมากครับทุกการติดตามนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในช่วงหลัง สิบหกนาฬิกากับศูนย์ข่าวจราจรจสร้อยนะครับช่วงนี้ไปแล้วครับขอบคุณและสวัสดีครั
ขอบคุณค่ะ
บ Hey Traffic ติดไม่ติดก็ทักมา